Forex วิทยา เพื่อประสบการณ์ที่ดีในการเทรด Forex ของคุณ เรื่องที่จุดเริ่มต้นของการเทรด Forex ที่จุดเริ่มต้นของการเทรด Forex จงอย่าเชื่อคำแนะนำเรื่องการเทรด Forex จากผู้ที่ไม่เคยเทรดมาก่อน ดูจะเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วที่คนทั่วไปมักให้ความคิดเห็นกันในเรื่องของการเทรด Forex ความคิดเห็นเหล่านั้นมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่มีค่ามากกว่าความคิดเห็นอื่นๆ ซึ่งเป็นคำแนะนำที่จะพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะสิ่งนั้นล้วนมาจากผู้ที่มีประสบการณ์และการเทรดที่สำเร็จมาก่อนคุณ จงทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงต้องเทรด Forex สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ การหาและการทำความเข้าใจถึงเหตุผลพื้นฐานที่คุณต้องการเทรด Forex การหาเงินน่าจะเป็นเหตุผลที่ชัดเจนและยอดฮิตที่สุดที่คุณและใครหลายคนมี แต่มันอาจมีเหตุผลส่วนตัวอย่างอื่นที่แอบซ่อนอีกหรือไม่ และไม่ว่าเหตุผลของคุณจะเป็นอย่างไรนั้น จงตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันสอดคล้องกับการกระทำของคุณจริงๆ อาทิ หากเหตุผลพื้นฐานในการเทรดของคุณคือ ความตื่นเต้นมากกว่าผลกำไร ความตื่นเต้นก็อาจเป็นสิ่งเดียวที่คุณได้รับจากการเทรด มีความคาดหวังที่น่าจะเป็นไปได้ เมื่อคุณเพิ่งเริ่มต้นเทรด คุณอาจเห็นโฆษณาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ เรื่องการเทรดอยู่จำนวนมาก อาจมีการกล่าวอ้างเรื่องราวต่างๆ อย่างไร้สาระ เชื่อหรือไม่ว่ามีแม้กระทั่งอ้างว่าสามารถเทรดได้ชนะตลาด 100% จงอย่าเชื่อโฆษณาเกินจริง การกล่าวอ้างดังกล่าวเป็นเรื่องไร้สาระและไม่ควรมองข้าม โปรดจำไว้อย่างหนึ่งว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ก็ยังไม่มีใครที่เทรดชนะ 100% ด้วยซ้ำไป คิดระยะยาว เริ่มต้นบนเส้นทางที่ถูกต้อง โดยคิดว่าการเทรด Forex เป็นการวิ่งมาราธอนมากกว่าการวิ่งระยะสั้นทั่วๆไป เทรดเดอร์มือใหม่หลายคนกำลังเข้าใจผิดด้วยการคิดหาทางลัด รีบรวยให้เร็วที่สุด และนี่ถือเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะการคิดในระยะยาวทำให้คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ และหาทางลัดในการเทรดผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความเสี่ยงสูงอย่าง Forex ติดตามฟังความรู้เรื่องการเทรด Forex ใน episode ถัดไป Forex วิทยา เพื่อประสบการณ์ที่ดีในการเทรด Forex ของคุณ